สวัสดีครับท่านผู้ปกครองที่เคารพรักทุกท่านครับ กับผมนายดุลยเทพไกรรักษ์ครูชำนาญการพิเศษนะครับ รับหน้าที่หัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการเมื่อต้นปีการศึกษา 2564 หนึ่งภาคเรียนที่ผ่านมายุ่งยากลำบากพอสมควรนะครับ ทั้งการเรียนการสอนการทำงาน และก็การดำรงชีวิตของท่านผู้ปกครอง นักเรียนคณะครูบาอาจารย์ เป็นเรื่อง New Normal ที่ต้องปรับตัวนะครับ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา 2019 ด้วยความเอาใจใส่ของท่านผู้ปกครอง ด้วยความมุ่งมั่นเสียสละของคณะครูบาอาจารย์ และก็ความรับผิดชอบของลูกๆเรา ทำให้เราผ่านมาได้ครับ จนเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ก่อนอื่นนะครับ ขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองนะครับ ชุมชน นักเรียนและก็ผู้เกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ได้ร่วมกันดำเนินการรับการประเมินสถานศึกษาพอเพียงเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาครับเมื่อต้นปีการศึกษา 2564 ที่ผ่านมา จนประสบผลสำเร็จ กระทรวงสาธารณสุขนะครับได้ประกาศรายชื่อ โรงเรียนครูซอดประชาสรรค์เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธรเรียบร้อยแล้ว ครับ เป็นความสำเร็จแรกของปีนี้ครับ จะขออนุญาตแชร์สักครู่ครับ เรื่องแรกที่จะขออนุญาตแชร์กับท่านผู้ปกครองก็คือเมื่อปลายปีการศึกษา 2563 นี้นะครับ โรงเรียนครูซอดประชาสรรค์ได้สมัครเป็นโรงเรียน เปลี่ยนแปลงเชิงระบบนำร่องรุ่นที่ 2 นะครับด้วยนวัตกรรมจิตศึกษา PBL และ PLC สนองนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร เด็กศรีสะเกษเก่งขึ้นด้วยนวัตกรรม คณะครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับได้รับการฝึกฝนอบรมทำความเข้าใจเชิงปฏิบัติการนะครับ ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนกระบวนการเรียนการสอน เป็นการนำ PBL นะครับ มาปรับใช้ให้เด็กนักเรียนได้เผชิญปัญหาจริง และปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตครับด้วยการเสาะแสวงหาความรู้ทำงานเป็นทีม ครับเป็นทีมเวิร์กและก็แก้ปัญหาด้วยองค์ความรู้นะครับมีการบันทึก ครับการทำงานปฏิบัติงานนะครับ ตลอดระยะเวลาของการเรียนครับ ซึ่งจะทำให้เขาเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งนะครับ แล้วก็ ผ่านการเรียนรู้ด้วยโครงงานต่างๆครับป้องกันการติดศูนย์ติดรมสนะครับ มีการวัดผลประเมินผลตลอดระยะที่เขาเรียนอยู่ในห้องเรียนครับและอยู่ในโรงเรียน ซึ่งก็จะทำให้กระบวนการเรียนการสอนนั้นครอบคลุมไปถึงชีวิต ที่บ้านและก็ การจำลองชีวิตที่โรงเรียนด้วยครับ เรื่องที่2ก็คือโรงเรียนครูสอบประชาสรรค์นะครับได้ปรับเปลี่ยนหลักสูตรอิงมาตรฐานปรับปรุงปีการศึกษา 2563 นะครับเป็นหลักสูตรฐานสมรรถนะ ในปีการศึกษา 2564 แล้วนะครับเป็นสถานศึกษานำร่องนำและทำมาใช้ก่อนที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศใช้เต็มรูปแบบทุกโรงเรียนในสังกัด ในปีการศึกษา 2567 สมรรถนะหนึ่งนะครับที่จำเป็นต้องพัฒนาให้เกิดขึ้นทั้งกับครูนักเรียนผู้ปกครองก็คือการสื่อสารนะครับ ทั้งทางช่องทางปกติและก็ การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลซึ่งตอนนี้ พวกเรากำลังใช้ช่องทางนี้สื่อสารกันอยู่นะครับก็ขอให้ฝึกทำให้เป็นนะครับจะได้แนะนำลูกหลานต่อไป เรื่องสุดท้ายที่อยากจะให้ท่านผู้ปกครองได้รับภาพความสำเร็จของโรงเรียน และของลูกหลานของเราไปด้วยกันก็คือเราไม่ได้ ทำให้เด็กๆของเรานั้นเรียนสูงๆแล้วก็ จบการศึกษาแล้วก็ทำงานแค่นั้น สิ่งแรกที่อยากจะบ่มเพาะก็คือเจตคติที่ดีในการทำงาน โดยการค่อยๆมอบหมายภาระงานตั้งแต่อยู่ที่บ้านมาถึงโรงเรียน ก็มอบหมายภาระงานให้พวกเขาได้ฝึกทำงานร่วมกัน ประสบผลสำเร็จไปด้วยกัน จะเป็นการ ฝึกทัศนคติด้านการทำงานเป็นทีมและก็เป็นพลเมืองที่ไม่เห็นแก่ตัวสามารถทำงานส่วนรวมได้อย่างเต็มที่และเต็มใจ เป็นสมรรถนะที่ชาติต้องการ ครับ ขอขอบพระคุณท่าน ผู้ปกครองทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับปลอดภัยจากโควิด ร่ำรวยร่ำรวยครับ ทุกท่าน อยากพบปะกับทุกท่านที่โรงเรียนซึ่ง ก็ ไม่นานนี้ครับ อาจจะได้พบกันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับ ในวันนี้ขออนุญาต จบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ